มีคนมาตัดไม้ทำลายป่านะครับ อยู่ในเขต อุทยานแห่งชาติ หัวไร่ปลายนา บริเวณ ไม้ใหญ่มากนะครับ อยู่เขต นาภู เราสาหวงแหนเอาไว้นะครับ ไม่รู้ใครมาตัด ป่าไม้มาตรวจสอบหน่อยครับ ซึ่งป่าแห่งนี้นะครับมันมีความอุดมสมบูรณ์มาก มีเสียงจักจั่นร้องเห็นไหมเนี่ย เราสาหวงแหนไว้ตั้งแต่สมัยปู่ สมัยย่าของเรานะครับ มาวันนี้เองนะครับ ซึ่งตรงกับวันที่สิบเจ็ด เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ มาก็จะเจอสภาพแบบนี้แหละ ไม้เขาตัดแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้เคลื่อนย้ายไปไหน อยู่ตรงนี้แหละครับ อายุของไม้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนะครับ เกิดมาก็เห็นแล้ว เราสาหวงแหนรักษาเอาไว้ แล้วก็มีมือดี มาฉวยโอกาส มาลักลอบตัด ซึ่งเราเองก็ เสียดายมากนะครับ มาดูสภาพป่าบริเวณนี้นะครับ ไม้ก็สูงใหญ่ มองไปรอบๆเวลานี้เป็นเวลาหน้าแล้ง ไฟไหม้หมด เสียงร้องของจักจั่น ซึ่งเราหวงแหนเอาไว้นะครับ แม้ว่าจะไม่ใช่ของเรา แต่เราก็หวงแหนเอาไว้ เพื่อความอุดมสมบูรณ์ ใช้เป็นแหล่งอาหาร มีอาหารหลายอย่าง มีดอกกระเจียว มีจักจั่น แต่มีบางคน ซึ่งเป็นคนเห็นแก่ตัวมาก มาลักลอบตัดไม้ทำลายป่า บริเวณนี้ เราจึงขอฝากให้หน่วยงานราชการนะครับ ช่วยออกมาดูแลด้วย ขอบคุณครับ